สวัสดีครับ สวัสดีผม Armlenlor ออโตแม็กอุตรดิตถ์นะครับผม วันนี้ผมจะมีล้อ limited นะฮะมาให้ชมอีกหนึ่งชุดนะครับ ใครสายแท้สายเทพมาชมกันได้เลยนะฮะ จะรีวิวให้ชมนะครับผม ตัวนี้จะเป็น Cosmic นะฮะ เอ็กซ์ ที สองศูนย์หก อาร์ อาร์ นะฮะ เป็นงาน Cosmic พี พี Super Wheel นะฮะ ตัวนี้จะเป็นสเปคกว้าง เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า นะฮะ กว้าง เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า นะครับ Offset สวยๆนะฮะ Offset สิบ นะครับผม Offset สิบ นะครับ ควบกับยางนะฮะ Setino นะครับยาง Setino by Japan นะครับ ตัวนี้ผลิต Japan นะครับผม ตัวนี้ผลิต Japan นะฮะ ดอกยางเต็มๆนะครับ ดอกยางเหลือๆนะฮะ ยางปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ เลยนะครับ เป็นยาง soft Japan นะฮะ ตัวนี้หนึบๆเลยผม confirm เลยครับ ผมเคยใช้ครับหนึบๆเลยนะครับ อ่า ตัวนี้เอาไป หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะฮะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Armlenlor ออโตแม็กอุตรดิตถ์นะฮะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สี่ สาม หนึ่ง นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ หรือว่ามาหน้าร้านที่อุตรดิตถ์ก็ได้นะฮะ บริการทุกระดับประทับใจนะครับผม ขอบคุณครับ